สีขาวขยับขุนเก็บ ฝั่งสีแดงเก็บขุนเช่นกัน สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงกินตัดเข้ากลาง สีขาวใช้เม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวไม่ถอยใช้โคนผูก สีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงจึงถอยโคน สีแดงเดินเม็ดขึ้นไป สีขาวเดินม้าผูกเม็ด สีแดงใช้เบี้ยหน้าขุนกินเม็ด สีขาวใช้โคนกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวใช้ม้า สีขาวใช้เบี้ยกินบุกเข้ามา สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินแลกม้า สีแดงใช้โคนกินกันพื้นที่ไว้ สีขาวจึงทิ่มไล่ สีแดงถอย สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวเอาม้าเข้าแลก สีแดงกิน สีขาวหงายรุก สีแดงถอยขุน สีขาวกินเบี้ยคว่ำ สีแดงจึงกินหงาย ตานี้ครับผม สีขาวน่าจะเห็นนะครับผม แต่สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงถอยม้า สีขาวใช้ขุนกิน สีขาวเดินเรือเข้ามาผูก สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวใช้โคนกิน สีแดงใช้ม้ากินรุก สีขาวใช้เรือกินแลก สีแดงปิดด้วยการกินรุก สีขาวใช้ขุนกินเบี้ย สีแดงใช้เรือจับเบี้ยหงาย สีขาวขยับหลบ สีแดงตามจับ สีขาวใช้ขุนกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงใช้เรือจับเบี้ยหงาย สีขาวเดินหลบ สีแดงเอาโคนตาม สีขาวเอาเรือมาจับโคน ฝั่งสีแดงรุก สีขาวถอย สีแดงรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงรุกซ้ำ สีขาวเข้าประชิด สีแดงจึงยืดเรือหลบออกไป สีขาวขยับขุน สีแดงใช้ขุนไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงขยับตาม สีขาวตามจับโคน สีแดงเดินโคนให้ขุนผูก จากนั้นสีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวขยับขุน สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวรุก สีแดงปิด สีขาวกิน สีแดงใช้ขุนกินเรือ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 และสีแดงปิดเกม รุกจน